โอเคลูก <laughs> โอเค โอเควะลูก หน้ามุ้ยเลย โอเคยิ้มหน่อยดิ <laughs>
ไม่เอา
เฮ้ยยิ้มเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเนาะก็ที่ห่างหายไปก็เพราะว่าปอไปคลอดนะคะ
เออ อืม อืม
ไปคลอดน้องชอนตอนนี้น้องก็ได้16 วันแล้วเนาะก็ยุ่งๆเข้าออกโรงพยาบาลเกือบทุกวันเลยแล้วก็พักฟื้นนู่นนี่นั่นนะเพิ่งมีเวลาจะกลับมาทำวิดีโอ
อืม อืม อืม
วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ อุปกรณ์ ของโลก
ใช่ของที่จำเป็นที่ต้องใช้สำหรับเด็กแรกเกิดเนาะแล้วก็
อืม ใช่
ได้มา ซื้อเองบ้างมีคนซื้อให้บ้างนะคะโอเค
อืม
ก็ อย่างแรกเลยก็จะเป็น ที่ปั๊มนม
อืม
คือที่ปั๊มนมเพราะว่าปอให้ลูกกินนมเต้านะแต่ว่า
ใช่เปิด
ลูกมีปัญหา เขาไม่ค่อยดูดเต้าปอก็เลยต้องใช้เครื่องปั๊มเพื่อปั๊มนมออกมาแล้วก็
อืม
ใส่ขวดให้เขากินก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเขามีปัญหาที่ลิ้นนะคะซึ่งเราก็จะพาเขาไปหาหมอนั่นแหละช่วงนี้ก็เลยต้องปั๊มนมออกใส่ขวดให้เขาก่อนเนาะ
อืม
เครื่องปั๊มที่เราซื้อมา
ตอนแรกซื้อปั๊มเดี่ยวมา
ใช่ซื้อปั๊มเดี่ยวมาตัวเนี้ยยี่ห้อนี้นะคะเป็นตัวนี้
เออ เออ อืม
เป็นอันเดียวเนาะ ก็จะเป็นตัวแบบอันนี้
เออแล้วคราวนี้มันเสียเวลาเนาะ
ใช่เพราะว่ามันใช้เวลานานมากที่ต้องปั๊ม
เออมันเสียเวลาก็เลย อืม
ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่
อืม
อันเดียวแบบนี้อุ้ยอันเดียวแบบนี้ก็คือปั๊มดีนะใช้ดี
อืม
นะเสียงเบาแล้วก็ใช้ดีอ่ะไม่เจ็บแล้วก็นมออกเยอะแต่ว่ามันเดี่ยวไง
อืม เออ มันเสียเวลา
เสียเวลาเราอยากปั๊มสองข้างพร้อมกันเราก็เลยต้องสั่งใหม่อีกอันนึงแต่อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้เวลาแบบอยากปั๊มข้างเดียวนู่นนี่นั่น
เออ อืม อืม ใช่
เนาะ เราก็เลยซื้อ
อืม
<laughs> อันใหม่มาเป็นปั๊มคู่เป็นยี่ห้อนี้เลยเป็นของอันเนี้ยเป็นปั๊มคู่นะคะ
อืม อืม
มันก็เซฟเวลาของคุณแม่ได้เยอะเลยแหละแล้วก็ปั๊มดีมันมีหลายโหมดนะตัวนี้เป็นโหมดนวดก่อนแล้วก็แบบ โหมดแบบให้ลูกดูดแล้วก็โหมดแบบปั๊ม
อืมมีสามหมวด
มี3โหมด
แล้วก็ปรับได้หลายระดับ
ซึ่ง ใช่ปรับได้หลายระดับ
อืม
นี่มันก็จะเป็นตัวนี้ สีฟ้าแบบนี้แล้วก็
เรากดดูดิกด มันเงียบเงียบมากอะแบบ
สองปั๊มสองข้างปั๊มครั้งเดียวพร้อมกันสองข้างซึ่ง
แล้วมันไม่แรงนะไม่เจ็บไม่เจ็บนม
ใช่ไม่เจ็บ
ที่เมืองไทยก็มีที่เมืองไทยมันก็มีขายอยู่แล้วล่ะถ้าดูพวก
ไซส์พอดีเลยนะ ใช่
Lazada หรือไม่ก็ร้านแม่และเด็กอะเนาะ
จริง ใช่จริงๆปออยากได้ยี่ห้อหนึ่งนะคือปอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอยี่ห้อหนึ่งอะหมอให้ลองใช้คือแบบดีมากแต่ว่าเราซื้อสองตัวนี้มาก่อนแล้วก่อนที่เราจะรู้ว่าอันนั้นดีนะก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
ใช้ไปก็ไม่เป็นไรแต่ใจจริงก็อยากได้นั้นอยู่แต่สองตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันแต่อันนั้นก็ดีกว่าแต่ก็อันนี้ก็โอเคยังใช้ได้อยู่เราก็ต้องใช้สองตัวนี้ไปอันนี้ปอใช้ตอนนี้ระหว่างนี้ปอใช้อันนี้อยู่เนาะเพราะว่ามันสะดวกไวไม่เจ็บ
อืม อืม อืม
โอเคเนี่ยก็
มันจะมีจุกลูกยางครอบอันนี้ทิ้งมันเหมือนเป็นขนาดมันอะนะ
ใช่ คือมี
เออแล้วก็มีฝาปิด
ลูกยางสำหรับคนที่หน้าอกเล็กก็คือเอาลูกยางครอบไปมันก็จะเล็กลงแต่อันนี้คือปอออกเลยต้องใช้
อืม เขาอยู่ใหญ่มันดูดกว้างเนาะ
ใช่โอเค อันนี้คือที่ปั๊มนมนะคะสองตัวที่มีที่ใช้อยู่ก็ใช้ดีทั้งคู่
อืม อืม อืม
นะแล้วก็พอปั๊มนมเสร็จก็จะเป็นขวดนมที่ใช้นะคะก็จะเป็นของยี่ห้อ
อืม
Tommee Tippee ตัวนี้ใสๆแบบนี้ซื้อมาเป็นเซตเลยหลายสิบขวดเลยเนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเขากินบ่อยทุก3
สิบขวด
ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนขวดทุกครั้งอะไรอย่างนี้
ใช่
ตอนแรกให้เขากินอันนี้ในขวดนี้แต่ว่าหลังๆอ่ะเขาเป็นอะไรนะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องเพราะว่าลมอ่ะเวลาเขาดูดอ่ะ
อืม เออ อืม
หัวลมอ่ะมันเยอะ ลมมันเยอะจากหัวตัวนี้นะคะ
อ่ะ ไม่เรา คือเราก็ไม่เคยนะ
ใช่
เออหมอก็เลยแนะนำ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อนี้
เออ เออแต่อันนี้ดีอันนี้มีสองอัน
ขวดนี้ เขาแถมมากับอันนี้
เออ เออ
ก็เป็นยี่ห้อของมามนะตัวเนี้ย
อืม
มันจะหัวจุกเขาอ่ะมันจะลมน้อย
ยกให้ดู อืม
กว่าซึ่งทำให้เวลาลูกดูดนมอ่ะลมมันก็จะเข้าไปในท้องได้น้อยกว่าของทอมมี่ทิปปี้ตัวนี้นะ
อืม อืม อันนี้หัวมันจะแบน
ใช่
หัวจะแบน
ช่วงนี้ก็เลยเปลี่ยนให้เขาใช้ตัวนี้
อืม อืม
แทน
แล้วมันก็เป็นเซตมันนะเนี่ย
ใช่มันแถมมากับเซต
อืมเซตมัน
ตัวนี้ คือตัวนี้มันเป็นที่ล้างขวดที่ฆ่าเชื้อขวดนม
อืม
เป็นเวอร์ชั่น ใส่ไมโครเวฟ
อืม
ใส่ไมโครเวฟเป็นไมโครเวฟ
แต่แต่
steam sterilizer
แต่ของเราทำแบบน้องทำแล้วเนาะแช่น้ำร้อนเอาแล้วก็เอามา อันนี้
แต่มันมีฝาครอบก็ซึ่งพอ ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็ครอบไปในเนี้ยมันก็จะแห้งกับสะอาดกันฝุ่นกันอะไรได้อันนี้ที่จริงเราจะซื้อแบบ
อืม อืม
ที่จริงอะปอยอยากได้แบบเสียบปลั๊กอะแบบนนแบบสะดวกไปเลยแต่อันนี้คือได้เขาซื้อมาให้ก่อนแล้วเราก็เลย
อืม อืม
ก็ใช้นี้ไปนะก็ใช้ดีก็จะเป็น
ก็
นั่นแหละเป็นแบบนี้
อืม
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยมี 3ชั้น
อืม
มี3ชั้น
อืม
เราก็ ใส่ไปในนี้แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ตากแห้งในนี้แล้วก็ปิดฝาครอบไว้เวลาจะหยิบใช้ก็เอาออกมาใช้เปิดฝาปิดฝาได้
อืม อืมแล้วปิดได้สนิทนะ
ใช่
เออ
ก็อันนี้ก็แถมขวดมา ซึ่งดีนะยี่ห้อมามใช้ดีนะ
อืม อืม
นั่นแหละ อันนี้คือการล้างขวดนมก็ใช้ตัวนี้นะคะปั๊มนมก็ใช้2ตัวนั้นนะ
อืม อืม
แล้วก็เวลาปั๊มนมเสร็จปอก็จะใช้ไอเนี่ย นมใส่ไว้ในถุงเก็บน้ำนมของ
อืม อืม ใส่ฟิตนะ
ใช่ จะใส่ฟรีซหรือว่าใส่ตู้เย็นธรรมดาก็ได้
อืม <laughs> ต้องบอกว่าอันนี้มันจะมีของมันคุยอันนึงคือตอนแรกซื้อปั๊มมือมา
ใช่ แต่มันเจ็บมาก
เออแต่มันเสียเวลาด้วยแล้วมันก็โอ้โหกว่าจะปั๊มเนาะ
ใช่ ใช่
ก็เลยสั่งตอนแรกเลยสั่งเครื่องเดียวก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปั๊มนานขนาดนี้นะ ก็เลยได้มาปั๊มคู่
ใช่ นั่นแหละพอ
แต่ก็ ไอ้นี่เหมือนกันนะมันดีอ่ะ
ปั๊มคู่มันก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมาก
อืม อืม
เพราะว่ามันสองข้างพร้อมกันไม่ต้องเสียเวลามาสลับข้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
พอปั๊มเสร็จก็จะใส่ถุงเก็บน้ำนมอย่างนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ใช้ดีได้เยอะด้วย
อืม
ใช้ได้นาน พอปั๊มนมเสร็จแน่นอนเราก็ต้องมี
อืม
เครื่องอุ่นนมให้
อืม
ลูกเวลาแบบเราออกมาจากตู้เย็นแล้วลูกยังไม่กินอะไรเงี้ย เรารอเขาจะกินเราก็ต้องมีเครื่องอุ่นนม
ใช่
ซึ่งจะเป็นตัวนี้
อืม
ตัวนี้เลย
เป็นแบบดิจิตอล
ใช่ เป็นเครื่องอุ่นนมนะคะ
ดีนะอุ่นเงียบมากเลยนะไม่มีน้ำเดือดเลยนะ
ใช่เสียง
อุ่นได้60 องศาเออ
ก็จะเป็นตัวนี้เลย ซึ่งใช้ดีมากๆเสียงเงียบกิ๊บแล้วก็อุ่นได้ดี
อืม
มี จริงๆอ่ะตัวนี้มันอุ่นนมได้
อืม อืมอืม
แล้วก็
อืมเงียบเลย
เป็นเครื่องฆ่าเชื้อได้ด้วยนะฆ่าเชื้อขวดนมล้างขวดนมอะไรเงี้ย
อืม
พอเราล้างเสร็จเราก็มาฆ่าเชื้อในนี้ได้เลย มันมีหลายโหมดบอกตรงเนี้ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบอุ่นนม
อืม
อุ่นอาหาร แล้วก็เนี่ย sterilize ก็ฆ่าเชื้อได้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยการเอาเข้าไมโครเวฟอันนี้
อืม
ไม่ได้ใช้อันนี้ เราก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อในเครื่องนี้ได้เลย
อืม
ก็คือ
อืม
3 in 1 เลยนะ
อืม
สะดวกมากๆเลยอ่ะ 3 ใน 1 อุ่นนมอุ่นกับข้าว
ใช่
แล้วก็ ฆ่าเชื้อขวดนมลูกได้ด้วย แต่มันจะช้านิดนึง
อืม
เพราะมันใช้ได้ทีละ2ขวดเอง
ทีละสองขวด
นั่นแหละ แต่ก็ใช้ดีเนาะ
อืม
แนะนำอยู่นะเครื่องนี้ เพราะมันก็ใช้ดีจริงอ่ะ
ใช่
มันเงียบดี
ไม่แต่ของผู้ได้สั่งใน Amazon นะ มันเป็นของยุโรป
ใช่ ของทั้งหมดเนี่ยสั่งใน
เออแต่
Amazon เพราะว่าโควิด
อืม
ลูกออกช่วงโควิด
อุ้ย
แล้วเราไม่มีเวลา
อืม
เราไม่สามารถไปช็อป ไปเดินซื้อ
ใช่
ไปเดินเลือกได้ เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งออนไลน์ทั้งหมด
อืม อืม ไม่ต้องงงว่าลูกไปไหนพอดีเอาไปตอนนี้ละ
หลับนะคะ
หลับ
เนาะก็
อืม
ที่นอนเด็กนะคะเราก็สั่งซื้อจากสมิธนั่นแหละต่อไปก็จะเป็น
อืม อืม หมอน
หมอนนอนนะคะหมอน
อืม
สำหรับเด็กนะคะของยี่ห้อ
อืม
Clever Mama นะคะ
อืม
อันนี้มันเป็นหมอน
นุ่มนะนุ่มมากนะนี่เอาไปใช้แล้วนะแต่พอดี ว่าไงนะ นุ่มนุ่มมาก
ใช่เป็นหมอนสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึง6เดือนนะคะช่วยรองคอ
ไม่ อืม มัน เอาง่ายๆมันรองคอเขาได้ดีอ่ะ มัน smooth มาก อืม
มันนุ่มแล้วก็
นุ่มกับคอมากเลย
สำหรับภูมิแพ้ด้วยนะคะก็แนะนำแล้วก็มี
อืม อ่ะ
ไอ้นี่ด้วย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
จะปูเตียงไหม
ผ้าคลุมเตียงนะคะเป็นของ Clever Mama เหมือนกันตัวนี้มันจะเป็นสำหรับภูมิแพ้แล้วก็กันน้ำด้วยเวลา
อืม อืม อืม
ลูก
ลูก
ดื่มนมกินนมอะไรเงี้ยนมหกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันกันน้ำนะคะ
อืม อืม
สองตัวนี้ก็ใช้ดีนะ
อืม
ส่วนมากของลูกอ่ะเราจะเลือกแบบที่แบบ กันแพ้ภูมิแพ้ปราศจากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเด็กทารกเขาค่อนข้างเซนซิทีฟ
อืมแพ้ภูมิแพ้มากกว่า อืม
เนาะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น
อืม นี่
Fisher Price
ที่ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นที่
เขาเรียกที่เล่นเหมือนเด็กอ่ะเด็กนอนแล้วมันจะเห็นในเงี้ยหมุนเงี้ย
เป็นโปรเจคเตอร์ไหมที่เราเสีย
อืมเปิดทรงเปิดเสียงได้อ่ะ
ใช่ที่เราแขวนไว้ข้างๆที่นอนเด็กนะ
อืม
แล้วมันก็จะมีเสียงเพลง
อืม
แล้วก็จะมีเป็นสปอตไลท์ข้างบนอ่ะ
โมเสสพวกอะไร อืม
เป็นรูปให้เด็กๆอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นตามรูปเลยแล้วก็มีตุ๊กตาห้อยน่ารักน่ารักตอนเขานอนนะ
เนี่ยเป็นรูปนี่ อืม อันนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นนะแต่ก็จะเอาใช่ไหม
เดี๋ยวสั่ง
เออเขาก็ซื้อให้เหมือนกัน
คือ ใช่ส่วนมากก็จะเป็นของที่แดดซื้อให้นะไม่ค่อยได้ซื้อ
เออ ไม่ค่อยได้ซื้อน้อยซื้อ
เองเท่าไหร่นอกจากเสื้อผ้านะ
แล้วก็มีหมอนหมอนเป็นหมอนตอนก่อนจะคลอดอ่ะสำหรับคนท้องมันจะเป็นหมอนคู่เนาะ
ใช่
อ่า
ใช่หมอนอันนั้นก็ใช้ดีนะสำหรับคุณแม่ที่แบบ
อืม
ท้องนอนคือมัน support หลัง
ใช่
support ท้องเราได้ดีมากคือทีแรกอะปอคิดว่าปอไม่จำเป็นต้องใช้ทีแรกปอจะไม่ซื้อด้วยซ้ำคิดว่าหมอนข้างธรรมดาบ้านเราก็ช่วยได้จริงๆ
อืม อืม อืม
พอ5 4 5 5 เดือน6เดือนขึ้นมาโอ้โหนอนแบบโคตรปวดหลังเลย
เอาจริง เออ มันนอนอ่ะ มันดีอ่ะหมอนอันนี้มันดีมันดีจริง
ใช่มันลำบากมากพอได้หมอนตัวนี้มาช่วยได้เยอะแล้ว
อืม
หลังจากคลอดแล้วมันก็ช่วยได้อีกนะเพราะว่าเราก็สามารถเอานั่งแล้วก็พับม้วนมาให้นมลูกได้อีกซึ่งแบบใช้ได้ตั้งแต่ตอนเราท้องยันแบบให้นมลูกเลย
อืม อืม อืม
ใช้ดีมากๆแล้วก็
อืม
ราคาไม่แพง
ไม่ใช่อ่ะแล้วก็มาอันนี้
นะ
เดี๋ยวตื่น
ลูกจะตื่น
คือลูกเราเนี่ย ไอเสียงอย่างเงี้ยเขาตื่น
อ้าว
แต่เสียงพูดเปิดทีวีดังๆเนี่ยไม่ตื่น <laughs> คือเหมือนไวต่อเสียงพวกเนี้ย
กรุบกริบ
พวก เหรียญหล่นเนี่ยได้ยินเลย
เปิดประตูเออใช่เขาจะสะดุ้งเลยนะแต่ถ้าเป็นแบบเราคุยกันดังๆเงี้ยเปิดทีวีดังๆอะไรเงี้ยไม่ตื่น
เออแปลก สะดุ้งเลย คุยดังๆเปิดทีวีดังเนี่ย เออไม่ตื่น เลี้ยงง่ายแต่ช่วงนี้ท้องอืดเนาะ
<laughs> อืม
ตอนนี้กำลังจะสั่งมาอะไรนะหมาหิงอะไรเนี่ยแหละแต่ครั้นี้ทางไปรษณีย์ไทยไม่เปิดเนาะ
ใช่
เสียดายมากเลย แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
เบาๆๆไป
อันนี้เป็น ที่อุ้มเด็กคือเวลา
อืม
baby carrier ก็คือที่อุ้มเด็กอ่ะเราก็เวลาเราจะไปไหนอะไรเงี้ยทำอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
เราก็เอาเขา ใส่เนี่ยแล้วก็ซบอกเราเราก็จะทำนู่นนี่นั่นได้สะดวกโดยที่ไม่ต้อง
อืม
มาอุ้มเขาแล้วก็ทำไปมันไม่สะดวกเดี๋ยวเราก็จะขึ้นภาพไปให้ดูว่าเป็นประมาณไหน
อืม อืมเป็นแบบนี้แบบนี้
แต่ปอเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่ามันเป็นผ้า ยี่ห้อนี้ของ
อืม
Flamingo
อืม
ใช้ดีนะ มันจะสะดวกสบายสำหรับเราเวลาเราจะไปทำนู่นทำนี่ในบ้านอะไรเงี้ยเวลาเขานอนเราจะเอาเขาไปด้วยก็คือเอาเขาใส่ผ้าอุ้มไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะหลับของเขาเองนะคะ
มันดัง ตอนนี้มันดัง อืม อืม แล้วก็มาอันนี้ก็ซื้อมากระเดียวกับ นี่ใช่ไหม
ขวดนมยี่ห้อเดียวกันเลย
ขวดนมเป็นยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อทอมมี่ทิปปี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
แต่เราไปดูพอดีมันลดนะ มันคุ้มนะระหว่างซื้อของอีกเกรดหนึ่งอันนี้มันเป็นของ แต่เราก็ไม่ได้เลือกอันนี้หรอกแต่คันนี้
ก็เกรดดี
มันต่างกันแค่ 4-5 ยูโรแล้วเราก็เลยเอาอันนี้มาเลยพอมันแถมนู่นแถมนี่มาด้วยก็เลยเป็นเซตมาคุ้มกว่านะ อันนี้ก็เป็นยังไง
อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์แก้วมาได้เลย
อืม
อุปกรณ์สำหรับเด็กเช่น
อืม
ที่วัดไข้ก็จะมีที่วัดไข้
อืมในกล่องนี้
ก็จะเป็นกระเป๋าแบบ
อืม อืม
กระเป๋าก็จะมีที่วัดไข้มีที่ดูดน้ำมูกเนาะ
อืม
กรรไกรตัดเล็บหวีเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเซ็ตทุกอย่างในกระเป๋าเดียวสะดวกพกพาง่ายเนาะ
อืม อืม
ก็ดี
มีที่ดูดจมูกวัดไข้ เล็บอะตะไบเล็บ
ใช่ หวี เนาะก็
ครบเซตครบเซตพกพาไปไหนก็ได้
ใช่แล้ว
มันดูดน้ำมูกได้มันดีตรงนี้แหละ
ใช่
คือมันคุ้มไง
แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น กล้องไว้ดูเด็กนะคะเวลาแบบ
อืม
เราลงไปข้างล่างแล้วลูกเขานอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราลงไปทำนู่นทำนี่เราก็เปิดกล้องไว้มันเชื่อมต่อกับมือถือ
อืม ต่อ อืม ใช่
สองรุ่น
อ่า
อันนี้คือเราซื้ออันนี้คือเดี๋ยวซื้อมาให้ซื้อมาชนกันไม่ได้ปรึกษากันก่อน
อ่า อืม ซื้อมาชน อ่า อันนี้ถ้าแนะนำนะเพื่อนๆซื้อแบบนี้ดีกว่านะถ้าคนไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
ของ ใช่ยี่ห้ออะไรอะ
ของเนี่ย
ของตาโป้ใช่ไหม TP Link
ตาโป้เนี่ย คนไทยใช้เยอะมากแล้วเราก็ซื้อปลั๊กมาด้วยเนาะเอาไว้ใช้
อันนี้เป็นภาษาไทยมีภาษาไทยใช่ไหม
มีภาษาไทยภาษาจีนอังกฤษมีหมดเลยแต่อันเนี้ยมัน
อ่า
มีแต่ภาษาอังกฤษ
อันนี้ยังไม่แกะเลย
ยังไม่แกะเพราะว่าเราใช้ซื้อนี้มาก่อนนะ
ใช่ซื้อนี้มาก่อนใช้มาก่อนแล้วแดดเขาสั่งอันนี้มาให้ทีหลังแต่ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้มันก็จะดีกว่านิดนึงนะเพราะว่า
อืม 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 ดีกว่าแล้วชัดนะตอนกลางคืนอินฟราเรดอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเป็นรูปแบบนี้นะ
ใช่ มันเชื่อมต่อโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็สามารถถือโทรศัพท์ลงไปข้างล่างแล้วก็ดูลูกได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ก็ เราสามารถเอาไปตั้งกล้องบ้านอะไรก็ได้นะ กันขโมยอะไรได้ด้วยยังดีกว่าไปซื้อกล้องที่สำหรับไว้ดูเด็กเนาะ เพราะมันไม่ชัดไง นะ
ใช่จริงๆมันมีกล้องสำหรับดูเด็กแล้วก็ฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆอ่ะ
อืม อืม อืม
เราไปดูมาแล้วแต่ว่าความชัดความอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะราคาแพงนะแต่
ความชัดมัน แล้วมันดูย้อนหลังไม่ได้อันนี้มันดูย้อนหลังได้
ใช่ ราคามันแพงเนาะแต่มันไม่โอเคเราก็เลยแบบซื้อแบบนี้มา
เออ แพงนะ
พอลูกโตแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นกล้อง
เออ
วงจรปิดในบ้านอะไรอย่างนี้ได้
คือเอาง่ายๆเลย เราแค่เรามีเมลแล้วเราก็เหมือนว่าเอาเมลเราเนี่ย สามารถแชร์ใส่อีกเครื่องหนึ่งก็ได้ 4-5 เครื่องก็ได้ เพื่อเราเอาไว้ให้แฟนดูไว้ให้ เราดูอย่างเงี้ยดูได้ มันดีเนี่ยถ้าเพื่อนๆแนะนำซื้ออย่างนี้ดีกว่านะ
อืม
เห็นคนไทยใช้เยอะอยู่ ก็เลยศึกษา เรื่องนี้ไง
แล้วก็เราก็มี ตัวกล้องแล้วเราก็ต้องมีปลั๊ก
ปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊ก มันเป็นแบรนด์เดียวกันนี่แหละ
มันเป็น TP-Link เหมือนกันแต่อันนี้เป็นของคาซ่า
ยี่ห้อเดียวกัน เป็นตาเดียวกันนะ
เป็น smart plug
ตอน แรกจะ
smart Wi-Fi ปลั๊ก
เอาของอันเนี้ยตัวนี้ยี่ห้อนี้แต่ดันไปเอาตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเครือข่ายเดียวกันนะใช้เมลเดียวกันนะ
TP-Link
แต่เป็นคนละแอปกัน
แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้ ใช้ได้เหมือนกันแต่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย
ไม่มีภาษาไทย
ไม่ <laughs> มีภาษาไทยถ้าปลั๊กรุ่นยี่ห้อนี้จะมีภาษาไทยด้วย
ทำไมเราถึงเลือกซื้อตัวนี้มาเพราะว่า
อันนี้ <laughs> คือที่ซื้อมาเนี่ย ตอนแรกจะซื้อมาเปิดน้ำร้อนนะเอามาอุ่นเครื่องน้ำร้อนนี่แหละ
เปิดปิด
เปิดปิดเพราะว่า
คืออะไรคือขี้เกียจเดินไป
ไม่แต่สมมติว่าเราดูตอนคืนเนี้ยกลางวันเนี้ยเราจะตั้งเวลาเลยว่า ชั่วโมงนี้อีก3 ชั่วโมงเนี่ยให้ก่อน อุ่นนมไว้เลยเนาะ อุ่นนมไว้เลยทีเนี้ยมันก็จะเปิดเองปิดเอง
Okay.
ใช่เราก็เหมือนกันเป็น smart Wi-Fi อย่างที่บอกก็คือเชื่อมกับมือถือแล้วก็สั่งเปิดปิดได้ในมือถือสะดวกสบายนะ
อีกอันหนึ่งเราก็ไปเสียบข้างล่างต้นคริสต์มาสนะ ตั้งเวลาเปิดปิดเลยสมมติว่าเปิดสัก
ใช่
5 โมงเย็น
ปิดสัก 2-3 ทุ่ม
ปิด 2-3 ทุ่มเงี้ยมันปิดเองเลย
สะดวกดี
สมมติจะเอาการน้ำร้อนเงี้ยเราก็ ตั้งเวลาเลย
อืม
หรือไม่เราจะเปิดตอนนั้นก็ได้
อืม
แล้วอีก5 นาทีลงไปมันก็เดือดแล้ว นะ
ใช่
มันก็สะดวกสบายเรา
เนาะไม่ต้องเสียเวลาลงไปแล้วก็รออะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
โอเคแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยอันนี้ลืมพูดของอันนี้ก็คือ
อืม
Tommee Tippee คือที่เนี่ย Tommee Tippee เขาจะขึ้นชื่อสำหรับผลิตภัณฑ์ของเด็กมากเลยนะอย่างที่บอกแหละ
อืม อืม
นะอันนี้มันจะเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่าที่แขวน
ที่
เวลาเปลี่ยน ไว้ใส่อุปกรณ์เปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กนะคะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยข้างหลังตามรูปไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
อืม อืม อ่า อ่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเป็นแบบไหนเนี่ยคือเราแขวนไว้
เปลี่ยนอาบน้ำอ่ะ
ใช่ใส่แพมเพิร์สใส่ครีมใส่
อืม
ทิชชู่ใส่ baby wipe อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเปลี่ยนแพมเพิร์สเขามันจะสะดวกเราจะหยิบได้เลยอะไรเงี้ยอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยก็สะดวกดีนะคะเป็นของ
อืม อืม
Tommee Tippee ตัวนี้ พูดถึง Tommee Tippee ก็คือเยอะเหมือนกันนะยี่ห้อเนี้ย
อ่า อ่าแล้วก็
ใช่แล้วก็
อ่า ที่อาบน้ำพอดีแดดสั่งมาให้
ใช่
อันก็แพงอยู่นะตอนแรกไม่ได้คิดจะเอาเนาะ
ใช่เพราะที่แรกเราซื้อที่อาบน้ำแบบคล้ายๆกระมังเด็กอาบน้ำธรรมดาทั่วไปเราสั่งแบบนั้นมาแล้วทีนี้อยู่ๆแกก็สั่งมาให้
เออ อืม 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 มันวางได้หมดเลยอ่ะ เป็นที่อาบน้ำในตัวแล้วก็ที่
เปลี่ยนแพมเพิร์สในตัวเป็นอ่างอาบนำ
เออ เออเนี่ยแบบ ใน้รูปนี้เลยเนี่ย
ใช่
เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมัน
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
มันสามารถใส่นู่นใส่นี่ได้หมดใส่พงแพมเพิร์สอะไรได้หมดเลย
ใช่ แล้วก็จะมีช่องแล้วก็มีชั้นล่างให้ใส่พวกแพมเพิร์สใส่เสื้อผ้าใส่ของได้แล้วซึ่งมันก็สะดวกมากสำหรับเราจริงๆนะ
อืม อืม ใช่สะดวก
สำหรับพ่อแม่มือใหม่อาบน้ำยังไม่เก่งอะไรเงี้ยใช่
อืม มันไม่ต้องไปก้มไม่ต้องไปอะไรไง
ใช
มันอยู่ตรงพอดีตัวเราพอดีเลย
่ ใช่แต่ถามว่าจำเป็นไหมจริงๆ
อืม ก็จำเป็นนะแต่ถามว่า
ก็จำเป็นอยู่แต่ถ้าคนที่
อืม
มือฉมังแล้วก็ไม่จำเป็นหรอก
เออ แต่ส่วนมากที่แดเขาซื้อให้เนี่ยเพราะว่า อ่าน้องเขาเนาะ
ใช่เพราะว่าน้องสาว
ลูกพี่ลูกน้องของแดนเขา
เขาก็แนะนำมาว่า
อืม
ตัวนี้ดีนะอะไรเงี้ยมันสะดวกสบายคือคนที่เคยมีลูกมาแล้วเขาจะรู้ว่าใช้อะไร
อืม อืม อืม
ดีเขาก็แนะนำมาอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
นั่นแหละส่วนมากก็
อืม
เราก็สะดวกจริงๆแหละเอาจริงๆก็แนะนำอยู่
อืมมันก็สะดวกสบาย อืม
แล้วก็ แน่นอน2ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ที่
อ่า อืม
ให้นมลูกนะคะ
อืม
ก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะเป็น
อืม
Pregnant Care นะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกเป็นยาบำรุงนะคะ
อืม
มันจะช่วยเกี่ยวกับ สมองแล้วก็ตาของเด็กนะ
อืม
แม่กินมันก็จะลงนมแล้วก็จะไปสู่ลูกนะคือปอกินยี่ห้อนี้ตั้งแต่
อืม อืม
ตั้งครรภ์แล้วนะ
อืมตั้งครรภ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็จะเป็นสำหรับตั้งครรภ์
อ่าแต่แบบรูปนี้เลย นะแบบในรูปเนี่ยอ่า
สำหรับตั้งครรภ์ปอกินมาจนถึงลูกคลอดเลยนะแล้วพอ
อืม
เนี่ยคลอดมาให้นมลูกก็กิน
อืม
สำหรับคนให้นมก็จะเป็นตัวนี้คือ
อืม มันเหมือนอาหารครบห้าหมู่อ่ะ
ใช่เพราะว่า
เออเป็นบำรุงหมดเลย
ตัวเราก็ไม่ได้กินอาหารแบบครบทุกมื้อจริงๆ
เออใครจะไปกินอาหารครบห้าหมู่นะ
ตัวเนี้ยซึ่งช่วยจริงๆนะเพราะว่ามันช่วยจริงๆนะแนะนำถ้าใครอยู่ยุโรปอะไรเงี้ยเมืองไทยก็จะกินอีกแบบนึงแหละ
อืม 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 ยุโรปส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยซื้อกันมั้งเพราะว่าบางคนไม่รู้อะเนาะ
บางคนก็จะกินแค่
เออ
folic acid เฉยๆ
เอ อ บางทีอย่างเมืองไทยหมอเขาก็เอาแนะนำยามันก็เนาะ
ใช่แต่ตัวเนี้ยมันมีทุกอย่างเลยนะวิตามิน D E K วิตามิน
อืม อื ม
C มีอะไรเงี้ยคือมีครบนะสารอาหาร
อืม
สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกนะกินตัวนี้มันจะบำรุงลูกด้วยลงที่น้ำนมนั่นแหละ
อืม ใช่ อืม
แล้วก็สำหรับลูกนะคะก็แนะนำให้เป็นตัวนี้
อืม
อันนี้คือสำคัญมากๆ คุณหมอแนะนำก็คือเป็นวิตามินดีเป็นวิตามินดี
อืม
drops สำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 12 เดือนนะคะ
อืม
ตัวนี้สำคัญยังไงก็คือสำคัญสำหรับเด็กที่กินนมจากเต้านะ เพราะว่าการกินนมจากเต้าแม่เนี่ยไม่ได้รับวิตามินดีเต็มเพียงพอแล้วก็
อืม
ซึ่งไอร์แลนด์
อืม
แน่นอนประเทศที่หนาวไม่ค่อยมี
<laughs>
แดด
เออไม่ค่อยมีแดดอากาศ
ซึ่ง ไม่ได้รับวิตามินดีจากแดดเลย เราต้องใช้ยาตัวเนี้ยช่วยนะคะหลักๆ
อืม อืม
ยาวิตามินดีสำหรับเด็กเนี่ยช่วยเรื่อง กระดูกแข็งแรงแล้วก็ฟันนะ
อืม
แล้วก็
อืม
ช่วยหลาย ๆ เรื่องด้วยช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
โรคเบาหวานอะไรเงี้ยเรื่องโรคหัวใจ
เหมือนภูมิต้านทานอะเอาง่ายๆเลยอืมไป
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ย ให้แค่หยดเดียวต่อวันนะสำหรับเด็ก
นิดนึง
เนี่ยขวดกระติ้วเดียว
เท่าไหร่กี่ ml 10
10 อันนี้ 1.7 ml เองนะ
1.7ไม่ถึง2 ml
ใช่ แต่เขาก็บอกว่าได้ 60 หยดเลยนะ ก็คือวันละหยดก็
อืม
60 วัน ขวดหนึ่งได้ 60 วัน
อืม
นั่นแหละ คือหมอแนะนำมาจำเป็นมากๆ แล้วก็ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง 12 เดือน เราก็จะให้เขาเรื่อยๆแหละจนถึงอายุ 12 เดือน
อืม อืม
เพราะว่าแน่นอนไอร์แลนด์ไม่มีแดด
อืม เออเออลืมอย่างนี้กระป๋องกระเป๋า อันนี้ก่อน นี่
ใช่ แล้วก็
เออ
กระเป๋า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายสำหรับคุณแม่ก็คือกระเป๋า
อืม อืมเอากระเป๋าแรกก่อนอันแรกเราซื้อมากระเป๋านี้
ใช่ อันนี้เป็นกระเป๋า
อ่า
สำหรับ ใส่แพมเพิร์สใส่เสื้อผ้าเขาใส่
อืม
baby wipe เวลาไปข้างนอก หรือว่าไปนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ข้างนอก
สะดวกสบายพกพา
อืม
แล้วมันก็เก็บ
อืม
ขวดนมได้ เก็บความร้อนได้
อืม
กระเป๋าสำหรับ
อืม
พกพาของลูกนั่นแหละ
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้อันนั้นเราซื้อมาก่อนนะ
อันนั้นเราซื้อมาก่อน เราซื้อมาเอง
เออแล้วก็มาอีกอันนึง
แล้วก็ อันนี้แดดซื้อมาให้นะ
แล้วซื้อให้
ก็คือเป็นอันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มีที่ชงที่ชาร์จข้างในคือดีมากๆเลยอะ
ใช่ เออ มีที่ชาร์จ แกซื้ออย่างดีเลยนะ
ใช่ แล้วเนี่ยข้างหน้ามันก็จะใส่ขวดนมได้เห็นไหม3 ขวดแล้ว
แกซื้อไม่ปรึกษาด้วยนะ อืม แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย
ที่เก็บความร้อนอะ
เออ
ซึ่งดีมาก
เออ แล้วมันก็สามารถ แยก
ข้างในมันก็จะเป็นหลายๆชั้นหลายๆช่องให้เราใส่ของได้เยอะ
อ่า เนี่ยเหมือนในรูปเลยแหละ
แล้วก็
ก็สามารถแยกได้
ชั้นหลังมันก็จะขยายได้
อืม
เหมือนจะแบบเวลาจะเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กข้างนอกอะเวลาเราไปข้างนอกเราแบบไม่มีที่รองลูกอะแล้วก็เปิดกระเป๋าเปิดซิปออกแล้วก็ขยายออกมาแล้วเขา
อืม อืม อืมทำเป็นที่นอนเขาก็ได้
ใช่
ประมาณกว้างเลยนะ
เนี่ยพอไปโรงพยาบาลพาลูกไปนอนโรงพยาบาลก็เอากระเป๋าใบนี้ไป เสื้อผ้าแม่เสื้อผ้าลูก
แล้วก็มีที่ชาร์จ
ใส่ได้หมด
อืมสะดวกสบาย
ใช่ คือมีกระเป๋าใบนี้ก็คือสะดวกให้ดีจริงๆนะ
อืม อ่ะ
ดีสะดวกสำหรับแม่เลยแหละหยิบทุกอย่างสะดวกแล้วมันเป็นช่องหลายๆช่องที่ให้เราแยกได้ว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็หยิบเวลาหยิบมันจะสะดวกมากๆเลย
อืม อืม
นะ อันนี้ก็แดดซื้อให้
กระเป๋าซื้อให้แล้วก็
<laughs> สุดท้าย
อันนี้ปะ เป็นรถ เป็น
รถอะไรคะ
ที่แกว่งเปเนาะ
เป
อ่าตอนแรกตัดสินใจต้องนานเนาะก็จะเอาดีไม่เอาดีเนาะ
แกว่ง ใช่ที่แรกเราจะแบบธรรมดาให้ลูกนอนแค่ช่ว
อืม อืม ช่วงโต
งถึง 12 เดือนเองอ่ะ
อ่า อืม
แต่ว่าอันนี้ก็แดดซื้อให้อีกนั่นแหละเขาเลือกแบบดีเลยมันเป็น
ซื้อให้ แกว่งได้
แกว่งได้สั่น
อืม
ได้แล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ
เปิดเพลงกล่อมไปในตัวปรับระดับได้ความแรงได้
ใช่ ใช่เราจะให้แกว่งแรงแกว่งช้าก็ได้แล้วก็อันนี้ใช้ได้เด็กยันโตเลยนะตั้งแต่แรกเกิดยันโตเลยนะคะคือแล้วลูกเราก็ชอบด้วยนะคือมันก็เขาก็โอเคอ่ะเขาไม่ร้องเขานอนหลับสบายดี
แรงอะไรได้หมด อืม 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 แต่ ก็เลยเอาวางเอาก็นอนไปนู่นก่อน กลัวเขาตื่นไง
ใช่
นะ
แล้วก็นิ่มนุ่มนะ
อืม
support หลังดีนะไม่แบบบางยี่ห้อเขาก็แบบ
อืม อืม
support หลังไม่ดีทำให้เด็กแบบนอนไม่ค่อยสบายตัวนะแต่ตัวนี้ซึ่งถือว่าดีนะคะ
อืม อืม
ได้มา เนาะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ของที่ ได้มา
อืม
ที่มีคนซื้อให้แล้วก็ซื้อเอง
อ่า
แล้วก็เราใช้แล้วเราโอเคสะดวกสบายสำหรับ
อืม
พ่อแม่มือใหม่อย่างเรานะคะของที่เรามาพูดถึงวันนี้นะก็จะเป็น
อืม
ของที่จำเป็นจริงๆ
อืม
สำหรับพ่อแม่มือใหม่นะแล้วก็ใช้ได้จริงใช้ดีจริงๆนะก็อยากจะแนะนำถ้าใครกำลังมองหาอยู่ตัวไหนถ้าคิดว่าดีอะไรเงี้ยนั่นแหละเราใช้จริงทั้งหมดเนี่ยคือเราใช้จริงแล้วก็ใช้ได้จริงใช้ดีนะ
อืม อืม อืม
เนาะ
แต่มันไม่จำเป็นจะต้องซื้อของที่แบบเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยแต่เราแค่ศึกษาดูว่า
ตัวนี้ยังไง ใช่เพราะว่าของทั้งหมดที่ซื้อให้กับลูกเนี่ยเราพยายามจะเลือกแบบที่แบบว่า
อืม อืม
ดีที่สุดสำหรับเขาแหละเนาะ
อืม
อ่อนโยนสำหรับเขาแล้วก็เรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรเรื่อง
อืม อืม
อะไรพวกนี้มันสำคัญอยู่แล้วสำหรับเด็กนะคะไม่ว่าจะถูกหรือแพงเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นว่าของ
อืม อืม
ถูกหรือว่าของแพงมันดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆเราก็กว่าเราจะซื้อได้แต่ละชิ้นแล้วก็
อืม
ดูรีวิวก่อน
อืมดูรีวิวดูว่าดูคนใช้ดูอะไรเนาะ
ใช่ว่ามันดีจริงไหมเหมาะสำหรับเด็กไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะ
อืมนะฝากคลิปไว้แค่นี้เนาะ
ใช่สำหรับ
ไว้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมา
แชร์ประสบการณ์เรื่อง
แชร์ประสบการณ์การ
เลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
เลี้ยงลูกแล้วก็ก
คลอดลูกอะไร
ารคลอดลูกว่าเป็นยังไงครับ
วันที่ไปคลอดอะไรเงี้ย
วันที่ไปคลอดความรู้สึก
อยากจะมาแชร์ประสบการณ์พวกนั้นบ้างเดี๋ยวคลิปต่อไป
อะไรเงี้ยเออ ทุกคนต้องมีร้อง นะแล้วก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ค่ะ ใช่เลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
เลี้ยงเออ อืม
ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะแต่ละคลิปแต่ก็จะพยายามทำนะเพราะว่าเราก็มีหลายๆอย่างที่อยากจะมาพูดคุยโดยเฉพาะเรื่องลูกนะคะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ
แล้วก็ นะแล้วก็ฝากติดตามช่องแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามเนาะทั้ง300กว่าคนเนาะ
ใช่แล้วก็มีคนดูเรื่อยๆนะคะ
คนดูเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
ฝากติดตามช่อง
ก็ติดตามช่อง NP Lifestyle ด้วยนะ
NP Lifestyle นะคะเดี๋ยวก็ตอนนี้มีเบบี้มาแล้วนะเดี๋ยวก็จะ
อืม เดี๋ยวก็จะทำโลโก้ใหม่ โลโก้บีบีใหม่เพิ่มใหม่อันหนึ่ง
โอเค
โอเคแล้วก็
อันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย